จะขอหยิบยกเรื่องนก กระยางมาเป็นตัวอย่างแห่งความดีนางนกถือศีลไม่กินปลาเป็น และตัวขาวเหมือนเช่น นกบัวจีเจ้าหนีทางบาปละหันกลับมาสร้างบุญควรจะการุณเรียกได้ว่าความดีชาติก่อนนางเป็นคนแต่พิกลใจบาปว่าจะดูหยาบชอบเถียงสามีผัวเตือนให้ทำบุญเมียเครื่องขุนค่อนกอดขึ้นเสียงชอดชอดเป็นอยู่ตลอดปี ทำบุญใส่บาตรผัวไม่ขาดเมียไม่คิดชอบเสริมสวยโสภิตเพราะด้วยเหตุนี้จนเมื่อวายปราณนาสงสารน้องนางเกิดเป็นนกกระยางขาวยางสำลีพอชอบสำอางก็ได้รางที่ขาวและคอยืดปากยาวเป็นเพราะปากเก่งตีพวกว่าถือศีลเกิดเป็นพระอินทร์ไปแล้วก็มาหาเมียแก้วที่เป็นสกุณี คนนางวิหกให้วิตกตื่นตันผัวพาเที่ยวสวรรค์พบเพื่อนมากมีเพื่อนพ้องเยาะเย้ยนางเลยจากมา แล้วถือศีลห้าเชื่อคำดูดีปานายึดมันตั้งแต่นั้นไม่คลายวันหนึ่งเห็นปลาตายลอยริมฝั่งวารีหิวจนแสบใจแสนดีใจขาบมาแล้วปลากับดินกระเดวนั้นพระอินทร์ลองดี จึงปล่อยปลาไปครั้นกลับไปรังนอนหิวจนตกคอนดับสิ้นชีวีจึงเกิดชาติใหม่ชอมใจไหลพิลาสโสภาพุทธาต เป็นยอดคุณสติ ตั้งทำบุญและเห็นคุณธรรมะ ยึดถือทางพระ สลาโลกีกุศลบันดาลเมื่อเกิดวายปานดับสิ้นได้เกิดเป็นเมียพระอินทร์อยู่บนสุขาวดี ชื่อเสียงก้องลาสุชาดาเทวี เชื่อฟังสามี ได้ไป วิมาน